ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ แต่คล้ายชายเจ้าน้ำตา เสียงนี้คือเสียงคนปวดอุรา จึงร้องครวญหา ไก่จ๋า หลบหน้าไปไหน ไก่จ๋าขอเพียงหางตาเหลือบมอง ฉันกลายเป็นคนเศร้าหมอง ฉันต้องเหมือนคนสิ้นใจ หรือลืม สัญญาที่เคยว่าไว้ ชาตินี้จะไม่รักใคร ฉันให้ถึงผิดวาจา ข่าวเขาว่าไก่มีแฟนใหม่ คงร่ำรวยกันใหญ่ สุขใจอยู่กับเงินตรา แต่ไก่รู้ไหม เมื่อยามไก่ยิ้มเต็มหน้า หัวใจฉันแทบบ้า นอนนองน้ำตาอยู่นาน ไก่จ๋า แม้ว่าฉันต้อง ผิดหวัง ทิ้งฉันไว้เพียงลำพัง จงลืมความหลัง เมื่อวาน เปรียบเหมือน ลบรอยช็อกบนกระดาน โปรดจงรักเขา นานๆลืมฉันเสียเถิดไก่จ้า ร้องไห้ ร้องไห้ ฉันได้แต่ร้องไห้ ปล่อยให้น้ำตาไหล ลงเปื้อนหมอน ทุกๆวันทุกหยด รถที่นอน นั้นท่วมเจิ่งเปียกหมอน ว่ายน้ำตา ข่าวเขาว่าไก่มีแฟนใหม่ คงร่ำรวยกันใหญ่ สุขใจอยู่กับเงินตรา แต่ไก่รู้ไหม เมื่อยามไก่ยิ้มเต็มหน้า หัวใจฉันแทบบ้า นอนนองน้ำตาอยู่นาน ไก่จ๋า แม้ว่าฉันต้อง ผิดหวัง ทิ้งฉันไว้เพียงลำพัง จงลืมความหลังเมื่อวาน เปรียบเหมือน ลบรอยช็อกบน กระดาน โปรดจงรักเขา นานๆลืมฉันเสียเถิดไก่จ๋า